โอเคนะครับ วันนี้นะครับ ในวันที่หนึ่งนะ โอเค รอคนครับ รอคนครับ รอคน รอคนครับ รอคนครับ รอคน โอเคนะครับ วันนี้นะครับ ในวันที่หนึ่งนะ โอเค รอคนครับ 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 รอคน โอเคนะครับ วันนี้นะครับ ในวันที่หนึ่งนะ โอเค รอคนครับ รอคนครับ รอคน รอคนครับ รอคนครับ รอคน
ว่าแล้วเชียว เรียกเล่นอะไรที่มันมี สาระกันมากเลยนะคะ ตายละ
แต่ที่ผ่านตรงนั้นมาได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เข้มแข็งคือต้องตัดเอง จิ๋มก็เคยมีชีวิตแบบนั้นนะแต่มันก็ผ่านมาได้แล้วก็เราก็กลับมารู้สึก หัวเราะกับมัน ยิ้มกับมันนะไม่ได้รู้สึกว่า เจ็บปวดกับมันเหมือนตอนที่อยู่ในเวลาด้วยซ้ำไป ที่จริงมันเป็นเรื่องแข็งนะแล้วก็ถ้าคิดถึงเนี่ย ผู้หญิงเราก็ไม่ลำบาก วันนี้ พอเรารู้สึกว่าวันนี้เรายืนได้แล้วก็สิ่งที่มันพรสวรรค์คือทำยังไงให้มีความสุขนะแต่วันนี้พี่จิ๋มต้องมาทำหน้าที่แล้ว มาทำหน้าที่แล้วมาใช้โอกาสแล้วเรื่องการร้องเพลง พี่จิ๋มถือว่าเป็นคนมีพรสวรรค์ มีพรสวรรค์มาก แต่ เขาไม่มีโอกาส อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปทำเพลงทำอะไรเพราะว่าเขามีรูปนั่นรูปนี้ที่แบบว่ามันหลายต่อฝีมือคือคนที่มีพรสวรรค์ทั้งนั้นที่จะไหว ให้ฝึกยังไงก็ไม่ได้แบบ ได้แต่มันก็จะไม่ธรรมชาติแต่ขณะที่เขาเป็นคนมีพรสวรรค์ และสวรรค์อาจจะไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้เป็นนักร้องแค่นั้นเอง แต่วันนี้ สวรรค์ก็ให้โอกาส จิ๋ม มาใช้เสียงมาใช้พรสวรรค์ที่สวรรค์ให้มาสู้กับเวทีระดับโลกตรงนี้ ป้าจิ๋มจ๋าเข้าใจได้แล้วความรู้สึกลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องทนกล้ำกลืนกับอุปสรรคที่ใหญ่โตที่สุดในครอบครัว เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก แต่ก็ใหญ่ได้เลยเพราะว่าเคยเห็นภาพ ตอนเด็ก พี่เองตลอดพอเราเป็นคนที่ทำเราใช้เสียงอย่างเดียว แม่ก็เด็กหล่อกำนันก็มาเทแม่ก็ออกไป เหมือนเพลงฝังอยู่ข้างใน ของอายตลอด พอ
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
มาแล้วโอ้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี โอเคครับงั้นเราเข้าเลยนะครับ ครับว่าไงครับว่าไงครับว่าไงว่าไง เรียกผมพี่ทำไมครับเรียกพี่ทำไมนะ สวัสดีครับคนผู้ชมสองคนนะครับครับ เรียกพี่ทำไมเหรอ งั้นเข้าเซิร์ฟเดิมนะครับ โอเค โอเค ถ้าเขานานก็ต้องขอโทษนะครับ เอาเลยนะ ถ้าเขานานนะเข้าเลยครับ พี่เขาแล้วครับมันนานมันนาน เราก่อนมันนานนะ ไม่ โอ้ยคนรถอ่ะ ท่านผู้ชมหายคนหนึ่งอ่ะ ไม่เสียดาย โอเค ไอ้เนี่ย เดี๋ยวอ่านไม่ อ่านแป๊บนึง โอ้ ไม่รู้ครับขอให้พี่อ่านหน่อยนึงสวัสดีคนดู3คนนะครับผม ไอ้เนี่ยพี่ สอ เซิร์ฟอะไร อ่ะ คอม มานบ็อกคอมมานบ็อกอะไร เซฟ พี่เซฟละเซฟไรเซิร์ฟเหรอเอิ้นเซิร์ฟเซฟไล คอมมานบ็อกไม่ใช่ครับ พี่เล่นเอาชีวิตรอดนะครับผม อ่านชื่อได้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร สวัสดีคุณดูเสียงของผมมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เข้าหน้าบอกนะเข้าหน้าบอกนะเซิร์ฟอะไรครับ เซิร์ฟเหรอ เซิร์ฟไปนึง พี่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนะพี่เล่นเอาชีวิตรอดชีวิตรอด พี่เล่น เอาชีวิตรอดพี่ มาแล้วพี่จำอะไรนะอ่านก่อนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงเดี๋ยวขอเราให้พี่ใส่รหัสกันมาหนึ่ง ได้เป็นอ่านกันไปก่อน อะไรเนี่ย โอ้โคตรเยอะ ไอเนี่ยมาแล้วพี่จำผมได้ไหม จำได้ก็จำได้ พี่อยากเล่นกับพี่จังเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย พี่ยังไม่ทำให้ผมเป็นแอดมินที่นะครับ พี่ทำไม่เป็นอ่ะพี่ตั้งแอดมินไม่เป็นอ่ะ ใครรู้ก็บอกพี่ด้วยนะ ผมอยากเล่นด้วยอ่ะครับ โอ้อยากเล่นด้วยเหรอ มันเข้าไม่ได้มั้ง เอาเนี่ย ใส่ อะไร สวัสดีคนดูครับคนดูผมสวัสดีครับ ซัด รถ ซับรถ เอาเหรอซับรถโอ้ซับรถใช่ครับซับรถ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ซับผมทั้งรถนะไม่รู้นะ พี่เล่นเอาชีวิตรอดของผมไหมเป็น แต่ไม่เป็นผมพี่เขาทำให้ก่อน
Yeah. It's boy ไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงพี่อ่านไม่ทันแล้ว พี่เล่นเอาชีวิตรอดของผมไหมเป็น เซิร์ฟออนไลน์ยังไม่ได้สร้างเลยแต่ เอาชีวิตรอดเลยเฉยๆ ครับ ก็แล้วแต่นะ Minecraft เวอร์ชัน อะไร 1.1.1.0 ครับผม เพลงอะไร ก็ เพลงแรกที่ผมฟังนะครับเพลงง่ายเกินไปแล้วก็เพลงนี้ก็คือเพลงที่มาตอนนี้คือเพลง ก็ทดลองครับผม ดู skin หน่อยได้ นี่ครับ skin เอาเนี่ย skin ครับ โอเค
เธอรักฉันบ้างไหมตอบหน่อยนะคนดีเธอบอกว่าไม่มีแฟนที่ควงแขนมันเป็นใครฉันตอบฉันทีได้ไหมอย่าปล่อยฉันต้องช้ำใจทุกครั้งฉันเฝ้าสงสัยว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นใคร
โอเค แป๊บนึง
เธอบอกเป็นเพื่อนเธอฉันก็หลงไปเชื่อใจ
โหขึ้นรถว่ะ
เพื่อนเธอจะ
คนหายแล้ว
บ่อยไปไหมหากว่าฉันเป็นแฟนเธอทำไมไม่ควงฉันไป
แหลกครับแหลก
เขามีสิทธิ์อะไรฉันมีสิทธิ์บ้างไหมเลิกหลอกกันสักทีฉันไม่อยากจะเสียใจไม่ต้องพูดเลยคำว่ารักหากว่าเธอไม่จริงใจไม่ต้องมาปลอบฉัน
ถ้าแหลกก็ต้องขอบคุณนะครับเพราะนี่ไง เหตุผลที่ผมไม่เล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยมันแหลกงี้ แหลกงี้ เหตุผลที่ผมไม่เอาชีวิตรอดนะก็แหลกอย่างนี้ไงผมเลยไม่อยากเอา
เลยคำว่ารักฉันกลัวเธอหลอก
พี่รู้จักพี่เวฟ ไหมรู้ครับรู้พี่รู้
ทุกคำที่เธอพูดเป็นจริงใช่ไหมตอบ
พี่ก็ดูทุกวันนะพี่เวฟเนี่ย พี่เป็นคน
หลอกแก
พี่พูดเรื่องจริงพี่ดูเวฟทุกวัน
รักแล้วเธอก็ทำใจเธอหลอกเธอปลอบใจฉันแล้วเธอก็ทำมันตลอดฉันกลัวเธอหลอกฉันกลัวเธอหลอกช่วยบอกฉันทีได้ไหมว่าเธอไม่ได้หลอกฉันกลัวเธอหลอกฉันกลัวเธอหลอกช่วยบอกฉันทีได้ไหม
สวัสดีคุณดูสิวันนี้ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอโทษที่ผมไม่ได้ระวังเธอย้อนใจมาแล้วผมรับไม่ทันก็เหมือนกับเธอที่เข้ามาหลอกกันมันหลอกให้รักแล้วเธอก็ทิ้งกันคนเก่าที่รักเธอช่วยชีวิตเธอเจอแบบนี้
โอ้ คง ทำนี้ไม่ได้นะมั้ง โอ้ไปนึงเดี๋ยว
เปรียบเธอเหมือนกับสอและพิษหรือเรียกสั้นๆงู
โอเค งั้นผมขอเอาไม่ได้นะ คนหายพี่ใช่ครับคนหายพี่รู้จักพี่เวฟพี่แชมป์เหรอ พี่แชมป์พี่อะไรนะ พี่แชมป์ไหมรู้ครับรู้แต่พี่ ไม่ดูพี่แชมป์นะพี่ชอบดูแต่พี่เวฟพี่แชมป์ เพราะพี่เวฟกับพี่แชมป์ ไม่คุยกันพี่เลยตัดสินใจไปดูพี่เวฟคนเดียวเลยพี่แชมป์พี่ก็ดูอยู่บางครั้งเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมไม่ช่วยพี่แชมป์เนาะ ติดตาม เราหน่อยได้ครับเดี๋ยวผมไปติดตามนะครับ
ฉันกลัวเธอหลอก
TEN ต้องไปติดตามพี่ก่อนนะผมหมดนะครับ
มันหลอกให้
ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์ กดซับนะครับผม
ใจฉันแล้วเธอก็ทำมันต ฉันกลัวเธอหลอก
มาเล่น
ฉันกลัวเธอหลอก
กับผมสิพี่ นี่ IP
ช่วยบอกฉันทีได้ไหมว่าเธอไม่ได้หลอก
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงแคปก่อนแคปก่อน
ฉันกลัวเธอหลอกฉันกลัวเธอหลอกช่วยบอกฉันทีได้ไหมว่าเธอไม่ได้
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอทำมือแคปหน้าจอก่อนแป๊บนึงแคปก่อน
ให้ตายสิที่รัก
แคปไว้แคปไว้
เธอหลอกกันซะยิ่งกว่าผีอีกอะ ป่าชงป่าช้านี่ไม่ไปแล้วมั้ง
ขอพี่ขอแป๊บนึง พี่เต้เหรอครับพี่เต้พี่ดูทุกวันนะกับพี่เวฟพี่ก็ดูพี่เต้ดูทุกวันกับพี่เวฟก็ดูทุกวัน โอเคครับนี่ครับ IP นี่เนี่ย